พาไปดูเรื่องแรกวันนี้เนี่ยมีเรื่องของแบงค์ปลอมมาอีกแล้วครับในต่างจังหวัดนะฮะกลายเป็นมิจฉาชีพเนี่ยใช้แบงค์ปลอมเข้ามาหลอกซื้อสินค้าจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยไม่ใช้ไม่ใช้แบงค์ใหญ่นะฮะใช้แบงค์ร้อยเท่านั้นเองฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเอาเป็นแบงค์ปลอมเนี่ยมาซื้อสินค้าแล้วก็รับเงินทอนกลับไปตอนนี้เนี่ยชาวบ้านนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าต้องเตือนภัยกันหน่อยครับเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ พาคุณผู้ชมไปที่บุรีรัมย์นะครับกลุ่มผู้ค้าตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ก็ต้องตรวจสอบธนบัตรกันเนี่ยครับโดยเฉพาะฉบับใบละหนึ่งร้อยบาทคือต้องรับมาแล้วเนี่ยต้องตรวจสอบกันมากขึ้นครับทุกวันนี้เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับนำแบงค์ปลอมมาเลือกซื้อสินค้าซื้อผักซื้อของ
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆครับสิบบาทยี่สิบบาทนะฮะแต่ว่าใช้แบงค์ร้อยมาซื้อแต่เป็นแบงค์ปลอมอย่างเช่นแผงผักของนางประยุนกีรัมอายุหกสิบปีครับเธอเล่าบอกว่ามิจฉาชีพเนี่ยยื่นธนบัตรฉบับใบละหนึ่งร้อยบาทมาเพื่อจ่ายเงินค่าซื้อผักครับ
อืม
ลูกค้าคนนี้เข้ามาซื้อผักยี่สิบบาทเท่านั้น ตนเองเนี่ยก็รับธนบัตรดังกล่าวมาแล้วก็ใส่กระเป๋าทันทีครับแล้วก็ทอนเงินกลับไปแปดสิบบาทโดยก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ ธนบัตรดังกล่าวปรากฏว่ามารู้ทีหลังอ้าวกลายเป็นธนบัตรปลอมครับ คือตอนแรกที่รับมาเนี่ยไม่เอะใจเพราะว่าลักษณะรูปลักษณ์ขนาด แม่ค้าบอกว่าเท่าของจริงเลยฮะ
ค่ะ
ดูไม่ออกเลยครับแยกไม่ออกจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ทันได้ตรวจสอบคือรับมาก็นะซื้อขายกันอยู่เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้มีเวลาตรวจสอบมากนักนะครับทีนี้ต่อมาล้วงเงินออกมาดูครับตอนที่มือเนี่ยเปียกน้ำปรากฏว่าจับไปถูกธนบัตรฉบับดังกล่าวนี้ครับ
อืม
ปรากฏว่ามันเปื่อยยุ่ยครับ แบงค์เปื่อยยุ่ยไปเลยนะครับก็ตกใจรีบหยิบออกมาตรวจสอบปรากฏว่าชัดเจนเป็นของปลอม ผลิตมาจากกระดาษ เอ สี่ ครับถ่ายเอกสารมาถ่ายเอกสารสีเหมือนจริงเลยนะครับ นอกจากนี้ยังพบว่าใกล้ๆกันเนี่ยห่างไปไม่ถึงสิบเมตรครับแผงผักใกล้กันครับก็มีผู้หญิงสูงวัยสองคนมาใช้ธนบัตรปลอมเช่นเดียวกันก็เป็นแบงค์ร้อยเหมือนกันครับก็มาซื้อผักเหมือนกันวิธีการเหมือนกันเลยนะครับสองแผงที่โดนไปที่ตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ก็เลยอยากจะฝากไปถึงคนที่นำธนบัตรปลอมมาใช้จ่ายเนี่ยนะครับเธอบอกว่าหยุดพฤติกรรมแบบนี้นะครับสงสารพ่อค้าแม่ค้าขายของทุกวันนี้ก็ได้กำไรเล็กน้อยนะฮะสถานการณ์เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีกว่าจะได้เงินแต่ละบาทก็ยากลำบากไหนจะค่าเช่าแผงอีกไหนจะสถานการณ์โควิดอีกนะครับอย่ามาซ้ำเติมกันด้วยวิธีการแบบนี้นะฮะก็เตือนภัยเอาไว้นะครับตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์เจอแบบนี้เนี่ยสองแผงนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีมากกว่านี้ไหมรวมไปถึงตลาดอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยก็อาจจะต้องระมัดระวังกัน
ค่ะ
ทีนี้ตามกฎหมายเนี่ยนะครับกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยสี่สิบ นะครับก็ระบุเอาไว้ชัดเจนฮะว่าผู้ใดทำปลอมขึ้นมาซึ่งเงินตราไม่ว่าจะปลอมขึ้นมาเป็นเหรียญกระสาบปลอมเป็นธนบัตรหรือว่าสิ่งอื่นใดที่รัฐบาลเนี่ยออกให้นะครับให้อำนาจในการออกใช้นะครับหรือว่าทำปลอมขึ้นมาซึ่งพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าใบสำคัญเอกสารสำคัญต่างๆสำหรับการรับดอกเบี้ยพันธบัตรนั้นๆนะครับก็มีความผิดนะครับ
ค่ะ
ก็จะตกเป็นผู้กระทำความผิดฐานปลอมเงินตรามีโทษจำคุกตลอดชีวิตเลยนะครับหรือว่าจำคุกตั้งแต่สิบปีไปถึงยี่สิบปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ สองแสน ไปจนถึง สี่แสน บาทนะครับ เนี่ยฮะก็ต้องเตือนภัยกันไว้นะครับ
อืม
ช่วงระยะหลังก็มีข่าวลักษณะแบบนี้ให้เรารายงานอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ แบบนี้ก็น่าเห็นใจพ่อค้าแม่ค้านะคะ ถ้าเกิดจับตัวมาได้เนี่ยก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะคะ